ก ป ก ป ก เอ ก อม ป ก ป ก ป ป ห อ อุ ก อ
ใบงาน
ป ก
วิชา
ป ก
สังคม
อ อม
ศึกษา
ก ก
คำชี้แจง
ก เอ ก
นักเรียน
ก อ
สืบค้น
ม ก
และ
ก
รวบรวม
ว อม
ข้อมูล
อ อู
ต่างๆ
ก ก
ของ
ก
โรงเรียน
โอ อ
และ
ก
บันทึก
ป โอ
ลง
โอ
ตาม
ก
ประเด็น
ป อ
ดังนี้
ก เอ
ข้อ 1
ก เอ
ชื่อ
โอ
โรงเรียน
โอ อ
ของหนู
อ โอ
มี
ปี
ความ
ป
เป็นมา
ก ป
อย่างไร
ก ก
สมเด็จ
ก ป
พระ
ป
ก
ก
นิษฐา
ห ก
ธิ
ก
ราชเจ้า
ก ก
กรม
โอ
สมเด็จ
ก ป
พระเทพ
ป เอ
รั
ก
ตน
ก ก
รา
ก
ช
ก
สุดา
ก ก
สยาม
ก ก
บรม
ป โอ
รา
ป
ช
ก
กุ
อู
มารี
ป อ
องค์
อู
ประธาน
ป อ
คณะ
ก ก
กรร
ก
มการ
ก ก
ปฏิ
ป ก
สังขรณ์
ก ก
วัด
ว
พระศรี
ป อ
รัตน
ก ก ก
ศา
ก
สดา
ก ก
ราม
ก
และ
ก
พระ
ป
บรม
ป โอ
มหา
ป
รา
ก
ชวัง
ก ป
โปรด
โป
เกล้า
ก
ให้
อ
บูรณะ
ป ก
ซ่อมแซม
ก ก
อาคาร
ก ก
พระ
ป
ตำหนัก
ก อ
สวน
ปัว
กุหลาบ
โอ ก
และ
ก
อาคาร
ก ก
โรงโขน
ก อ
ซึ่ง
ก
อยู่ห่าง
ป อ
กัน
ก
ประมาณ
ป ป
500
อ โอ
เมตร
ป
เมตร
ป
ให้ใช้
ก ก
การได้
ก ก
และ
ก
มี
ป
พระรา
ป อ
ช
ก
ดำริ
ก ป
ว่า
ปอ
ใน
ก
อดีต
กเอา
พระ
ปอ
ตำหนัก
กอ
สวน
ปอ
กุหลาบ
กก
เคยเป็น
ปอปอ
ที่ตั้ง
กก
โรงเรียน
กเอา
มาก่อน
ปก
ฉะนั้น
กก
เมื่อ
ปอ
ซ่อมแซม
กมก
แล้ว
เจ้า
ควร
ปัว
ให้เป็น
ฮป
โรงเรียน
กอ
เหมือนเดิม
ปอ
เพื่อ
ปอ
พั
ปอ
ฒนา
กก
คน
ก
และ
จ
ชุมชน
ปก
ไปด้วย
ปป
และ
เจ้า
จะเป็น
กป
ประโยชน์
กโป
ต่อ
ก
บ้านเมือง
ปป
ข้อ 2 โรงเรียน
ปก โอฮ
ของหนู
อโอ
ก่อตั้ง
กก
มาแล้ว
ปก
กี่ปี
อป
ก่อตั้ง
กก
ปี
เป ปป
2525
อาโอ
25
กอ
ก่อตั้ง
กก
มาแล้ว
กก
40
ก
ปี
กปอ ก.